ลองของรถนะคะ เราไม่ใช่แค่ ลองว่าเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นตามสภาพที่พร้อมใช้งานนั่นเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอดันช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ เบื้องหลังแบบว่าดูกระทัดรัดแบบนี้นะคะ เขาเป็น สองเพลาด้วยนะคะสามเก้าหนึ่งศูนย์เปิดตัวมาด้วยสองเพลาแบบไม่มีตู้เก่งตู้ใจนะคะ รู้สึกจะเป็นคันที่เขาได้คาราโลนะคะ เป็นเสื้อลายนะคะ และเขาคือสามสูบนะคันนี้เป็นเก่านอกตามสภาพที่ไม่เคยใช้งานในไทย แน่นอนว่าคำคำว่าตามสภาพคือมีการเก็บรั่วซึมให้นะคะ เช็คระบบให้นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ ว่าเช็คระบบให้พร้อมที่จะไปรับใช้เขาเป็นแบบไหนนะคะ และแน่นอนนี่เขาเป็นเกียร์กลางนะคะ สามเก้าหนึ่งศูนย์ คันนี้นะคะอยู่ประมาณ ห้าสิบ แรงม้านะคะ และเป็น โฟร์ wheel drive หรือสองเพลาอย่างที่ย้ำไปนะคะ ตัวยางนะคะเขาเป็นยางบางนะคะ น่าจะเป็นขอขอแยกกลับไปนิดนึง เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ นะคะ ยางดอกยางสวยแต่ว่าตัวยางก็คือมีแตกลายงาและสีเดิมๆเขายังโอเคนะคะ ส่วนด้านหลังไป สิบสองจุดสี่ สามหก เป็นยางบางเหมือนกัน ดอกยางสวยแต่อย่างที่เห็นก็คือตัวยางก็มีการแตกลายงาแล้วนะคะ กระเท้าค่อนข้างสวยเลยนะ มีหลังคาเข้ามาพร้อมมีตัวลากท้ายและส่วนใหญ่นะคะ ในตระกูลสามสูบเราจะไม่ค่อยเห็นตัวกระบอกช่วยยกมานะคะ เช่นเดียวกับคันนี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ค่อนข้างเรียกว่าใช้งานน้อยนะคะ ดูสมบูรณ์สีเดิมอะไรเดิมสวยสวยปริ้ง เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะคะ อย่าง ห้าสิบ แรงกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ด้วยเกียร์กลางนะคะ ว่าเขาเป็นแบบไหน เพราะโดยส่วนใหญ่นะคะ ตัวสามสูบนะ เราจะถ้าเป็นเกียร์กลางเนี่ยเหมือนคล้ายๆตัวสี่สูบเราจะไม่ค่อยเห็นตู้แอร์นะคะ ตู้แอร์ส่วนใหญ่นะคะ เกียร์จะอยู่ด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นแปดคูณแปดหรือแปดคูณสิบหกหรือว่าถ้าในตระกูลของ พวกหกหกหนึ่งศูนย์ก็จะเป็นแปดคูณสี่นะคะ และถ้าเป็นหกหกสี่ศูนย์นะคะ หรือตระกูลสี่ศูนย์ก็จะเป็นสิบสองคูณสิบสองหรือมีสิบหกคูณสิบหกแล้วก็ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่นั่นเอง แต่ส่วนคันนี้สามเก้าหนึ่งศูนย์เกียร์กลาง กระทัดรัดแบบนี้ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าว่าห้าสิบแรงม้า เข้างานเข้าร่องเข้าอ้อยเข้าอย่างไร เข้าใจเข้าตรงไหน เป๊ะปังอลังเวอร์ ฟังอะไรดีกว่าค่ะ มาค่ะด้วยสามเก้าหนึ่งศูนย์นะคะห้าสิบแรงม้าสองเพลาที่ใครตามหานะคะได้เป็นทรงกระทัดรัดที่ไม่ใช่ตู้แอร์และแน่นอนเขาเป็นเกียร์กลางนะคะ ฟังเสียงเครื่องนะคะ นี่คือตามสภาพนะคะ ที่ไม่เคยใช้งานในไทยแน่นอนว่าอลังการจริงเราไปดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะติดใบมีดได้นะคะ ติดต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงได้นะคะ และแน่นอนว่าการทดลองไม่การทดลองการเช็คระบบนะคะเขาก็เช็ค เอ็น พี ดี โอ นะคะ แล้วก็เช็คระบบไฮดรอลิกให้ด้วยแน่ เช่นเดียวกันแต่คือคันนี้ยังเป็นตามสภาพเดิมๆที่ว่ายังเป็นสีเดิมอย่างเดิมนะคะ มีการเก็บรั่วซึมแล้วก็คือเช็คระบบลองระบบอย่างที่เห็นเห็นนะคะอ่ะแต่ตอนนี้เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่า เขาขับเคลื่อนแบบไหนนะคะ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเป็นสองเพลาที่เป็นห้าสิบแรงม้า พร้อมรับใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะสวนได้นาได้ไร่ก็ได้นะคะและเขาจะเป็นทรงกระทัดรัดโอ้แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ แดดไม่แยกตาเลยอาจจะไม่เห็นชัดๆอ่ะ อย่างที่เรียนนะคะการทดลองของรถนะคะเราไม่ใช่แค่ ลองว่าเดินหน้าแน่นอนว่าถอยหลังก็ต้องนะคะแล้วก็ลองทุกเกียร์นะคะที่มีนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นตามสภาพที่พร้อมใช้งานนั่นเอง ต้องเรียกว่า จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆคันนี้ แต่ถ้าต้องการเป็นพวกมีตู้นะคะก็จะแนะนำตระกูล สี่หนึ่งสามศูนย์ สี่หกสามศูนย์ นะคะ ถ้าไม่ตู้ก็จะเป็นเกียร์กลางแบบนี้นะคะว้าว บอกเลยว่า จริงมันแรงจริงๆนะคะแต่นี่คือช่างเขา เห็นใจ <laughs> คนทำคลิปนะคะก็เลยแบบไปแบบค่อยๆเรื่อยๆนะคะอ่ะ ถึงเวลาแล้ว ที่จะเข้าซองเข้าใจแต่มาลองรถกันได้นะคะย้ำนะคะแล้วเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่ทุกวันอาทิตย์และเท่านั้นแหละค่ะเงาเงาเบื่อเบื่อนะคะ TikTok เราก็มีนะ ไอ จี เราก็มีนะ แต่อยากให้มาหาเพราะคุณจะรู้ว่า ตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยแบบนี้ หล่อเฟี้ยวมากนะคะพร้อมที่จะไปรับใช้เป็นสองเพลาด้วยนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวสามสูบ แบบนี้ เป็นไงบ้างคะนี่คือเก่านอกตามสภาพที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะสามารถจับจองกันได้นะคะตัวห้าสิบแรงม้าแบบนี้นะคะรับรองว่า เขาเขาเรียกว่าเป็นตัวกระทัดรัดที่เข้าร่องเข้าสวนได้เรืออลังการจริงๆสามารถติดตั้งใบมีดได้นะคะก็คือไถได้ไถได้อย่างด้านหลังก็ ติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงผ่านพวนผ่านบุกเบิกได้เหมือนกับตัว สี่สูบเลยนะคะเพียงแค่ว่าไซส์เขาจะเล็กลงมาอย่างคันนี้แนะนำจะเป็นประมาณอย่างใบมีดด้านหน้านะคะชุดใบมีดประมาณหกฟุตนะคะยังไงมาเจอกันได้นะคะเราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะลูกค้าบอกว่าตอนนี้เราเห็นรูปแล้วอยากได้ภาพนิ่งทักไปได้นะคะขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะและลูกค้าก็ยังงงว่าเอ๊ะเรารุ่นนี้นะคะอะไรก็จะมีคล้ายๆพวกตัว เอ่อหกหกหนึ่งศูนย์หรือหกพันหกเช่นเดียวกันด้วยนะคะซึ่งถ้าเป็นพวกด้านอะไรนะคะสามารถติดต่อได้นะคะชอด่านช้างอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะเงาเงาเบื่อเบื่อเราเข้า TikTok ได้นะคะ ไอ จี เราก็มีมามีนะคะย้ำอีกนิดนึงเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะและก็เลยอยากจะบอกว่ามาเจอกันได้นะคะเราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีย้ำกันอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากติดตามนะคะฝากกด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียววันนี้ก็ฝากสามเก้าหนึ่งศูนย์ ห้าสิบแรงม้าสองเพลาอีกหนึ่งคันและเป็นเกียร์กลางนะคะสู่อ้อมใจอ๋อลืมบอกไปยังดูด้านบนนะคะสีเขาอาจจะไม่หล่อแต่ภายนอกรวมๆแล้ว เสน่ห์เขาเหลือล้นเพราะเขาคือสามเก้าหนึ่งศูนย์วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ